ผู้เดียวไหม เอาไหม
บอกการใส่ใจนะหมอ บอกการใส่ ใจนะหมอ
โอ้ย เกิดเอาควันแล้วเนี่ยไปแล้ว
แม่หนูคือว่าเศร้าหัวแม่หนูคือว่าเศร้าหัว เมื่อยใส่คดเดียว
3 เดือน 4สาวหมอลำคิดฮอดอาย โอ้ย
โอ้ยเมื่อยดิ น้ำมันก็เรียนไม่เก่าแม่
ข้อมูลเตรียม
เอาไหมดู
อยากไหมด้วย
ไม่เห็นละเปา
ใส่คาถาอุ้งอิงอุ้งอิงเพียง ถ้าอุ้งอิงอุ้งอิงเพียงมัน
101 110 บาท ยืนยันก่อนอีหลายืนยันมันก่อน
ยืนยันยืนยัน
ยืนยันก่อนเมื่อกี้หนูไม่ได้ยืนยันมันไม่เข้าหน้านี้
มันต้องใส่12 บาทนะ
เขาไม่ได้ยืนยัน ปะโถคาถาได้เลยอ่ะ2 บาท
เอากดใส่หัน เฮ้ยมาทางนี้ออกได้ยังไงมาทางนี้ กดใส่นี้ เอานี่เอาเกี่ยว
หมายนึกว่าจะเบ็ดต้อง
โอเคแล้วเกี่ยวมัน นี่
แล้วมันก็บอก
เอาอีกวะ
หนูเนี่ยหนูต้องมาตัดหัวนี่ก็มาตัดวันนี้
นี่วะ
ว่ารู้ว่าจะรู้สึกอะไรออกมา
พูดอะไรจ้ะ
มันเป็นระบบเซ็นเซอร์เลย
แต่ก่อนมันใส่เกิบเขาเซเว่นโอ้ยถอดเกิบเขาเซเว่น
รัตนาพรสั่งเป็นไหมพิซซ่า
มันมีเมนูก็สั่งเป็น
ถ้ามันสั่งเป็นมันสิถอดเกิบเขาเซเว่นบ่ เอาอีหลี
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เนี่ยพอใจแห้งเนาะ
ได้คือมันระยะดีนะลูก
อันเพิ่นอยากกินต้มโจกนะเพิ่นยางวนไปวนมาอยู่เพิ่นกดน้ำหอนบ่เป็น
อันดับแรกต้องจ่อเบิ้งเขาก่อน
มีคนพา
บอกอันดับแรกต้องทางย่างไปซื้อหันอันนี้ใกล้ๆหมองเขาเฮ็ดมาแล้วก็รอชำเรื่องเนี่ยเบิ่งเบิ่งว่าครับ
มันอยู่หม่องใดน่ะอันที่เขาเห็นนะ
อันนั้นคือเราเข้าไปแล้วเนี่ยอันถอดเกลือเป็นผู้ใดพาถอด
ชำเรื่องเบิ่งว่าเขาเฮ็ดจังไดก็ร้อยเนี่ยเบิ่ง ทำทางไปซื้อของใกล้
อีหลีบ่
นี่ข่อยไปรอเกลือเนี่ย
บ่หมากหยังนี่อ้าว
แตงไทย
หมักแตงไทย
แตงไทย
โอ้หมักแตงไทยโอ้
ๆบางคนก็ติดตาม
แตงกวา
เออแตงกวาเออแตงกวา
องค์ยิงกับเขาไปติดตามนี่นะครับ
เออกับพ่อมาพ่อฟังเนี่ยแตงกวา
แตงกวา
มายังสรุป
เอาสรุปเร็วๆสรุป
แตงกวาแตงกวา
มันบ่มีคำว่าแตง
มันคือว่าคำว่าแตงบ่อะโวคาโด
โอ้
โอ้ หาแดกดาก
มาอีหยังแม่หนูกินอยู่แม่แต่หนูโมโหซื่อ
สมมติว่าสิไปซื้อเขาเถอะเอาอันนี้หน่อยบ่สี่เอาบ่
อันนี้หน่อย
เอาอันนี้หน่อยเอาอันนี้เอานี่
หมากนี้หมากยังปะวัน
คำใบให้เนาะ
เออ
ข้อคุ้ย
เออ
มีข้อคุ้ยน้ำมีข้อคุ้ยน้ำ
เออ น้ำขุด
มังคุดมีของกล้วยน้ำนั่นพ่อมายังอ่ะ
เอา10 ใบให้คำแรกเด้อเอา มีคำว่าแค้น
แค่ตะลวบ
เออ
โอ้ยพอเราไปขึ้นว่า
เสื้อโลดไข่บ่บอกมันเบิดมือมือนี่
แม่นบ่
นั่งคิดอยู่หั่นล่ะเบิดมือมันเป็นหมา
บอกไปอะไรเด้
เออ
เอาแค่ตะลุ
ส่งสัญญาณปาก
ของแท้เลยนี่
แค่ตะลุยังเขาไป
แล้วมันมีอีกอันนึงที่มันเป็นสีเขียวแล้ว
สีเขียวมัน
สีขาวๆ
ลายขาวๆอืม
ลายขาวๆแตงโม
บ่แม่โอ้ยอันนั้นก็รสชาติคล้ายๆกัน
แตงกวา
ไม่ใช่แตงกวาเรา
พอยากให้มันไปเรียนใหม่
แตงกวากันเด้อันที่หนูกัดกินก็น้ำพริก
เรียนบ่ได้แล้วรุ่นนี้ ไปเมื่อแล้วสมองสมองไป
เมลอน
เออไม่ทันเออเก่งเก่งเก่งเออได้ได้เก่ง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 ได้อยู่เมลอน
ให้มาได้เบิร์ดโอ้ยผู้ชายหรือเมียผู้ชายหรือเมียกันจะว่าให้ท้ายมาได้เบิร์ดก่อนผู้ชายเมียถามคำตอบ
โอ้ล็อกแขนล็อกขาไว้ ล็อกคอไว้เลยอ่ะเองดูท่า
อุ้ยรอแห้งค่ะ
แต่ลูกแต่งให้
ล็อกคอไว้อย่างกว่าจะสวยขนาดนี้ได้
ไม่ไฟแล้วไงไม่ไฟนั่นเลยจ้ะล่ะพี่ว่าไงล่ะ
บ่เลี้ยวจินตนาการของไปของมันจีบ่หอดตาเขาแล้ว
พอนนท์น่ะเก็บพอนนท์เอาข้างเดียว
ข้างเดียว
ไว้เบิ้งมันมาดี
แม่มักเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกเสมอ
ใช่ใช่ไม่งั้นเขาไม่ทำให้เลย
พี่หมอนพี่หมอนไปหมอน
ป้าตาคือกวาง
ลูกพนนท์อีหลีวะ ลูกพนนท์
ลูกแม่เดียว
เอาบ่ค่ะอาจารย์
บอว่าได้เขาฉากลูกยามาแกงกัน
งามเลยบักยางคักเลย
ใจบางแดง
ไหนลูกโอ้ยเป็นสาวแล้ว
บอกอีพ่ออีแม่ว่าหนูเป็นสาวแล้วใด อินต่อ
เริ่มสิมองผู้ชาย
เริ่มแต่งหน้าแต่งตา เสื้อผ้าเก่าๆเอาไปซุ้ม
ยืนถ่ายมาค่ะ
อ่า
FC เดี๋ยว
พ่อบอกให้
แป๊บนึงนะคะ
รอแป๊บนึงนะครับกำลังทาครีมแต่งหน้าเออเนี่ย ลูกใครเป็นสาวแล้วเนี่ย
ต้องแต่งหน้า
แมนแมนแมน
พ่อพ่อที่บอกพ่อเด็กหยัง
เอาก็ต้องบอกว่าเป็นสาวแล้ว
หลังไม่ใช่ ความสวยมันต้องอยู่หลังความมันนี่ไง
ความน่ารัก
ใช่อย่าไปบอกเขา
โอ้คือสอนน้องมันดีเลยวะ เออ มันเสียงหัว
ลามาได้ใส่นอ
ในห้างเบิกเงินนะจ้า
ฮะ
เบิกเงินนะจ้า
ธนาคารปิดแล้วจ้า อีหลาผมจะอุ้งยิงบ่ครับ
หูจักจ้าก็เลยมาเบิกเงินนี่กับอุ้งอิงเนี่ยล่ะจ้ามาเบิกเงินกับหน้าห้างนี่ ในห้างสิให้เบิกเงินบ่
พอดีธนาคารปิดแล้วแม่
บ่แม่น
เหลือเวลา
เมื่อนี้มีไฟฟ้าอยู่บ่ มีบ่
ไปกินนมไม่เต็มเมา
น้องมีอย่างนี้ติมาว่าไปอีกอ่ะ
นมไม่เต็มหมุน
ไว้ตามิว ว้าวไปตัวดีตัวนั้นไปถามเสือเขากับเขาขายให้แล้ว